แม่โบคะขอสอบถามหน่อยค่ะ ให้นมลูกจากเต้า แล้วประจำเดือนมาโอกาสน้ำนมมาน้อยได้ไหมคะแม่ แล้วพอประจำเดือนรอบนั้นหมดน้ำนมจะกลับมาปกติไหมเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะแม่โบนะคะ ทั่วไปแล้วเวลาที่คุณแม่นะคะ ให้นมลูกในช่วงที่คุณแม่นะคะ มีประจำเดือนฮอร์โมนของการที่ทำให้คุณแม่ค่ะมีประจำเดือนนะคะ หรือฮอร์โมนเพศ อาจจะกดฮอร์โมนนมแม่ไว้ ในช่วงที่คุณแม่เป็นรอบเดือน คุณแม่อาจจะเจอว่าปริมาณน้ำนมของคุณแม่ค่ะ ลดน้อยลงหดได้ แต่จะไม่ได้ลดน้อยลงหดในปริมาณที่เยอะมากนะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วค่ะ เวลาที่เราเป็นประจำเดือนก็จะเป็นอยู่ประมาณ สอง วันสูงสุดก็ไม่เกิน เจ็ด วันนะคะ ในช่วงนี้คุณแม่อาจจะเจอว่านมแม่ค่ะ อาจจะลดน้อยลงหดได้แต่ไม่ต้องกังวล คุณแม่ค่ะ พยายามเอาลูกดูดเต้านะคะ ไว้ได้สม่ำเสมอตลอดต่อเนื่อง ก็จะมีการสร้างน้ำนมมาค่ะสม่ำเสมอตลอดต่อเนื่อง เมื่อประจำเดือนรอบนั้นหมดนะคะเนาะน้ำนมของคุณแม่ก็จะกลับมานะคะ สร้างมาในปริมาณปกติเท่าเดิมดังเดิมค่ะ ดังนั้นคือนมแม่อาจจะลดน้อยลงหดได้ในช่วงที่มีรอบประจำเดือน พอประจำเดือนรอบนั้นหมดนะคะ นมแม่ก็จะกลับมามีปริมาณเท่าเดิมดังเดิม ไม่ต้องกังวลค่ะ